สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูหอยเชอรี่สีทองนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะได้ประมาณ2 เดือนแล้วค่ะ2 เดือน เสร็จ มันมีทั้งตัวใหญ่ ตัวเล็กผสมกันค่ะ เพราะว่า มันมีหลายรังค่ะ เอามาฟักไม่พร้อมกันค่ะ ตัวนี้ก็จะใหญ่มากตัวนี้ จะเท่าเหรียญ10แล้วค่ะ ตัวนี้ นะคะ กำลังสวย นะคะ ตัวนี้ นะคะเพื่อนๆนะคะ เยอะมากค่ะเพื่อนๆ มากค่ะตามขอบนะคะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ผสมกัน นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสภาพบ่อนะคะที่ ได้ทำไว้ครับก็เป็นระบบน้ำวนนะคะ ก็เป็นบ่อฟักด้วยบ่อดูแลน้องๆด้วย นะคะ ก็จะ ใช้ระบบน้ำวนนะคะเพื่อนๆน้ำก็ไม่เน่าง่ายค่ะ อันนี้2 เดือนแล้ว 2 เดือนกว่าอีกต่างหากค่ะเพื่อนๆยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยค่ะ ก็ไม่ได้วิชาการอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆเพราะว่าลองมาหลายรูปแบบแล้ว นะคะ ต้องใส่ดินไม่ใส่ดิน แรกๆก็ ตายหมดเลยค่ะเพื่อนๆไม่เหลือเลยค่ะ จนต้องมาใช้ระบบน้ำวนช่วย นะคะ ก็เลยรอดเยอะค่ะเพื่อนๆทีนี้ ใส่ใจบ้างไม่ใส่ใจบ้าง เลี้ยงแบบคนขี้เกียจแล้วค่ะช่วงนี้ พอไม่ใส่ใจก็จะโตไวอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เวลาเราใส่ใจมากเราอาบอาหาร เกิดน้ำเน่าค่ะเพื่อนๆนะคะ มันก็จะเป็นสภาพ ที่ สภาพบ่อค่ะเพื่อนๆ นะคะ มันลูกหอย นะคะ ตัวเล็กๆนะคะเพื่อนๆนะคะ ตัวเล็กๆอยู่ก้นบ่อ นะคะ อันนี้ลงข้างล่างหมดแล้ว ตอนกลางคืนเขาขึ้นมากินอาหารนี้ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ สภาพ ที่ได้ทำบ่อไว้นะคะ เป็นบ่อระบบน้ำวนนะคะ สำหรับฟาร์มเราก็ไม่ได้เน้น อาหาร อัดอาหารเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นพืชน้ำส่วนใหญ่อะค่ะเพื่อนๆลงทีละเต็มบ่ออะค่ะ จะเป็นจอกแหนสลายนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า น้ำจะได้ไม่เน่าง่ายนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเคยลองอัด อาหารแบบเป็น เศษอาหารเศษผักเยอะๆแล้วน้ำเน่าไวค่ะ ต้อง บริหารจัดการเรื่องน้ำดีๆค่ะ น้ำจะได้ไม่เน่าค่ะเพื่อนๆ ก็เลย ขยับมาเป็นพืชน้ำค่ะเพื่อนๆนี่ ลดภาวะที่เราต้องขยันเปลี่ยนน้ำค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะ ถ่ายอีกคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆดูค่ะ เดี๋ยวจะแยก ลูกหอยก่อนค่ะ ให้ มันหลายขนาดค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ